MHA Cuisine สูตรลับฉบับเชฟ ผมเชฟพอนะครับ วันนี้จะมาแจกเมนูเพื่อสุขภาพกันครับ เมี่ยงปลากระพงผัดพริกเกลือนะครับ มารอรับชมได้เลยครับ วันนี้นะครับเราก็ใช้ปลากระพงนะฮะ เป็นปลากระพงของ Q-Fresh ได้แล่เป็นชิ้นสวยงามให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะฮะเนื้อปลาของเขาจะมีความสดแล้วก็ใส อันนี้คือเนื้อปลาที่ดีนะครับ ครับเราก็คลุกเนื้อปลากระพงนะครับกับแป้งทอดกรอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำเนื้อปลาเนี่ยไปทอดกรอบอีกทีนะครับ เนื้อปลาของ Q-Fresh เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเขามีความสด พอมีความสดปุ๊บข้างนอกกรอบแต่ข้างในมีความนุ่มอยู่ เราถึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Q-Fresh นะครับ ครับพอเราได้ปลาทอดกรอบสวยงามแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปทำซอสกันนะครับ พอส่วนผสมของซอสนะครับละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่พริกขี้หนูเข้าไป น้ำเมี่ยงเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะนำปลากระพงที่เราทอดมานะครับ ลงไปในกระทะนะครับ เราก็เอาซอสที่เราทำไว้นะฮะใส่นะครับ คราวนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราใช้ไฟแรงสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันนะครับ ทุกชิ้นของตัวเนื้อปลานะครับ เกลือนะครับโรยด้านบนนิดนึงนะครับ เมนูเมี่ยงปลากระพงผัดพริกเกลือนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟด้วยกันครับ